สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเอ็มพลพัฒน์สุภานะครับ ผู้ช่วยสสปอนราชพงศ์สร้อยสุวรรณสสตากเขตสองนะครับ
ผมวีรกุลขวัญวาลีนะครับเป็นผู้ช่วยสสปนะครับตากเขตสองเช่นกัน
จากที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากเพจสสนะครับ ก็เราได้ลงพื้นที่ตอนนี้เราถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็อยู่พื้นที่ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เราอยู่ระหว่างกมที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงกมสามสิบนะครับ ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ จากการได้รับเรื่องร้องเรียนเส้นทางถนนขรุขระนะครับ แล้วก็สัญจรลำบากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องยางมะตอยเนาะติดรถไปทำให้การทำความสะอาดนะครับ ยาก ก็เลย
ครับ
ก็เลยเราเราก็ต้องมาสะท้อนถึงปัญหาเรามารับเรื่องร้องเรียนในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็สภาพอากาศที่ฝนตก ทุกวันเลยนะครับ การสัญจรก็ลำบากนิดนึง
หลังจากนี้เราจะพาทุกคนไปดูพื้นที่กันนะครับว่ารถแต่ละคันที่เขาวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยลำบาก
เออ ครับลำบากขนาดไหน
ใช่แล้ว
ครับ
ก็ได้ถึง ก็พังนะคะพังเป็นแบบนี้แล้วอย่างพี่เนี่ยพี่เป็นคนที่ถ้าเป็นคนท้องด้วยมดลูกก็ไม่ค่อยดีเป็นคนมดลูกบางถ้าพี่ต้องใช้รถใช้ถนนสายนี้ตลอดอะเวลานั่งรถไม่ใช่ไหมขับรถอะทางมันจะขรุขระเนี้ยจะทำให้มดลูกของพี่มันไม่ดีจะเสี่ยงต่อการแท้งเด็กได้
อืม
แล้วก็เนี่ยจากนี้ไปแค่เดือนเดียวอะพี่ก็ต้องเก็บผลผลิตแล้ว หักข้าวโพดขุดมันอะโลอะไรอย่างเงี้ยคือรถบรรทุกของหนักแล้วรถต้องมีสายนี้ตลอดอะ
อ่า ครับ
คือถ้าไม่แก้ไขนี่ไม่ได้แล้ว
มันลำบากมากเลยครับเพราะว่ารถหนักก็เยอะครับช่วงนี้ แล้วก็หน้าฝนบางทีรถลายางเยิงพังหมดชาวบ้านเดือดร้อนหมดนะครับ
อืม อืม
ถ้าถ้าทำก็น่าจะทำแค่แถบเดียวทำสองแถบมันลำบาก
อ๋อ
ประชาชนครับ มีแต่พวกร้องเรียนกันเยอะแยะหมดอ่ะ
ครับ
มัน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 ไม่ใช่ครับ
สัญจรลำบากเนาะ
มันสัญจรลำบากดูดิ พังหมดอะรถรถล่องรถใหญ่อ่ะ
อืม เออ
เขาน่าจะทำแถบเดียวก่อน
ครับ
ก็เมื่อก่อนมันมันก็ดีนะตั้งแต่เป็นมันเริ่ม
อืม
อันนี้นี่ไง
ครับ
เป็นจะเทใหม่
ครับ
แล้วก็มาขูดออกขูดขูดจะเทใหม่
อืม
ความจริงนี่ต้องหน้าที่ทำทีละสิ่งเนาะ
อ๋อทำทีละฝั่งเนาะ
ครับ อันนี้ก็ทำรวมกันหมดแล้วก็บัตเซตแล้วก็เป็นอะไรยังไง
ครับ อืม แต่ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยเนาะ
โอ้ทุกวันเป็นเดือนละ
ครับ
ดูรถเขาดู
ในส่วนเครื่องจักรก็ทำลำบากเนาะตอนนี้รถก็ลำบาก
เออ ครับ มันมันมันก็หน้าหน้าฝนนะมันจะได้ก็มาได้เทก็เทมาได้มันก็บ่ฮู้จะได้กันนี่กัน
อืม อืม เวลา เวลาเหมือนถึงว่าเก็บไปแล้วก็ มันก็ยังซอบกำลัง
แต่รถนี่ยางบะตอยนี่ติดรถนี่ขนาดละ
เละอยู่เนาะ อืม
มาคนมาซื้อของแต่ละคนนะมีแต่คนมาบ่นมา
เออ
บนบนทุกคนละ
ด่าทั้งนั้นเลยนะยางหัวก็มีอ่า
วันนั้น วันนั้นก็รถผักวิ่งมากับยางหัว
รถพัก อ๋อ
รถผักมันมันนับตามทางตีตามกระแทกนี่แหละ
เออกระแทกปุ๊บยางระเบิดเนาะ
ครับ
อะไรหลุดอ่านี่
แล้วเดือดร้อนเดือดร้อนเดือดร้อน
อืมเนาะ
มันจะมันจะยาวจากนี่ไปถึงสุดก็เลยนะสองกิโลกว่านะ
ก็ผมดีผมไปส่งของที่ตลาดแม่สอดนะก็
ครับ
ขาขาขึ้นมามันก็เสียหายตามสภาพนี้เลยไงพี่
อ๋อ
ครับ
คือ คือใช้เส้นทางนี้บ่อยไหมครับ
ก็บ่อยครับพี่
อ๋อ แล้วการสัญจรระหว่างเนี้ยมันลำบากหรือว่ายังไงบ้างครับ
ก็พอดีก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะพี่แต่ว่า มันทำนานเกินไปพี่ผมว่าครับ
อืมคือล้อข้างหน้าหลุดลงไปเลยเนาะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับตอนนี้
ใช่
จากเบื้องต้นนะครับที่เราได้ลงพื้นที่ สำรวจถนน หน้าหมู่บ้านเจดีโฟนะครับ พวกเราก็ จะได้นำข้อมูล หรือเรื่องร้องเรียนหรือว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ไปเรียนท่านสสราชพงษ์สร้อยสุวรรณนะครับสสตากเขตสองนะครับ เพื่อให้สสได้ประสานงานกับหัวหน้าส่วนราชการและ ผู้รับเหมาเพื่อดำเนินการแก้ไข หน้างานให้รวดเร็วและได้ใช้เส้นทางที่ที่ดีเนาะสัญจรได้ง่ายขึ้นนะครับ พวกผมสองคนก็ขออนุญาต จบคลิปแล้วก็ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับครับขอบคุณครับ